ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่อง ได้บูชาพระปิดตากินบ่อเซียง รุ่น รวยพันล้าน ศิษย์ทร.สร้างถวายหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท มาให้พี่ได้บูชากันนะผม ชุดที่ผมบูชามานี้ก็จะเป็นรายการจองที่ ที่สองนะผม รายการจองลำดับที่สอง เนื้อผงยาจินดามณี ฝังตะกรุดทองคำสามดอก นำเลิกนะพี่นะตอกนำเลิก พระปิดตา กินบ่อเซียง ก็หลวงปู่มหาศิลาท่านเมตตาได้ตั้งชื่อรุ่นให้แล้วผม ก็ ตั้งชื่อรุ่นให้ว่าพระปิดตากินบ่อเซียง ก็คือความหมายก็คือเหลือกิน เหลือกินเหลือใช้นะครับผม หลวงปู่มหาศิลาท่านได้เมตตาตั้งชื่อให้แล้วก็ ลง อักขระ หลังยัน ให้นะครับผมสำหรับพระปิดตารุ่นนี้นะผม ก็ต้องบอกได้แล้วว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะพี่นะราคาแรงมากครับผม ตอนนี้นะ ผมบูชารายการที่สองมานะครับผม รายการที่สองเห็นไหมครับพี่ ตรงนี้ครับผม ซึ่งไม่ใช่ลังลุ้นนะครับพี่นะเป็นรายการจองลำดับที่สอง ลำดับที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อนวะ โลหะนะพี่นะ หุ้มทองคำแท้ รายการที่สองก็จะเป็น พระผงปิดตาเนื้อผง เนื้อผงยาจินดามณีฝังตะกรุดทองคำสามดอก นำเลิกนะครับผม ตอกนำเลิกแล้วก็จัดสร้างเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ ราคาจองก็เกือบ สองพัน แล้วพี่แต่ชุดนี้ที่ผมบูชามาเนี่ย ผมบูชามาไม่ทันนะพี่นะผมจองมาไม่ทันผมต้อง ต้องบูชาในราคาบวกครับผม ชุดนี้นะผมก็โดนราคาบวกมานิดหน่อยครับผม นี่นะพี่นะ รายการที่สอง เนื้อผงยาจินดามณีฝังตะกรุดทองคำสามดอก จะสร้างเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ นี่ราคาจองก็ เกือบ สองพัน แล้วพี่ ชุดนี้โดนราคาบวกมานะครับผม ก็ตามที่พี่ๆ เห็นกันอยู่นะครับผม ตอนนี้ราคาแรงมากครับผม สำหรับราคาลังลุ้นตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะผมราคาทะยานขึ้นสูงมากราคาลังลุ้น ราคายกลังครับผม ลักษณะขององค์พระปิตาก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ ก็จะมีตะกรุดทองคำสามดอกเห็นไหมครับพี่สวยงามนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย อยู่ข้างในนี่พี่จะเป็นแบบนี้เลยครับผม ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็น เป็นลักษณะเช่นนี้ครับผม ก็คือหลวงปู่มหาศิลาท่านเมตตาลงอักขระยันให้นะผม ลงอักขระ ยันหลังยันให้ พระปิตานะครับผม พระปิตา กินบ่อเซียง รุ่นรวยพันล้านนี่ก็ศิษย์ทรสร้างถวาย ให้หลวงปู่มหาศิลานะผม เพื่อที่จะให้หลวงปู่ ไปสร้างวัด สร้างโรงพยาบาลแล้วก็สร้างโรงเรียน แล้วก็ แจกผู้ร่วมงานในพิธีนะผมสำหรับ พระปิตา กินบ่อเซียง แล้วก็แจกกำลังพลนะครับผม สำหรับ พระปิตารุ่นนี้ปลุกเสก พร้อมกันกับรุ่น กรมหลวงชุมพรรวยพันล้านนะพี่นะ พุทธาภิเษกในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะผม ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม อันนี้ปลุกเสกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะพี่นะ ลักษณะตลับกล่องก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่นะผม ซีลเดิมๆครับผมพี่ต้องเอาไปลุ้นเลขเองนะ ซีลเดิมๆครับผม เป็นกล่องกำมะหยี่นะครับผมเห็นไหมครับพี่ ยังไม่ได้แกะซีลทั้งสิ้นครับผม เห็นไหมครับผม ยังไม่ได้แกะซีลทั้งอันนะพี่นะ เป็นกล่อง กำมะหยี่อย่างดีสำหรับรายการจองที่สองครับผมรายการจองที่สอง เนื้อผงยาจินดามณีฝังตะกรุดทองคำ สามดอก นำเลิกครับผม ซีลเดิมๆนะพี่นะแบบนี้ ผมเอาให้พี่ดูก่อนนะผม ยังไงวันนี้ผม จะแกะให้พี่ดูหนึ่งองค์นะพี่นะ เพื่อแกะให้พี่ดูหนึ่งองค์ เพื่อ เป็นการประกอบ พิจารณาในการตัดสินใจที่จะเช่าหาบูชานะผมเพราะว่า มูลค่าของ องค์พระปิดตา รายการจองที่สองนี้ก็ค่อนข้างสูงนะพี่นะตามที่ผมเอา เอาใบรายการให้พี่ดูนะครับผม เห็นไหมครับพี่ ตามที่ผมเอาให้พี่ดูนะ นี่คือราคาจองครับผมราคาจองวัดนะ แต่ชุดนี้ ผมบูชาผมจองมาไม่ทันนะผมผมต้อง ต้องบูชาในราคาที่บวกบวกมานะผม เพราะว่าตอนนี้ราคา แรงมากครับผมไม่ว่าจะเป็นรังลุ้นหรือว่ารายการจอง ซึ่งรายการจองตอนนี้ก็ราคาทะยานขึ้น สูงครับผมสูงมากเลย เดี๋ยวยังไงผมแกะให้พี่ดูหนึ่งลุ้นนะพี่นะ เพื่อประกอบพิจารณาในการตัดสินใจที่จะเช่าหาบูชา ลักษณะตลับกล่องก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่ สวยงามนะครับผม โอ้สวยงามครับพี่ โอ้ท่าทางจะเอาออกยากนะนี่ ลักษณะตลับกล่องก็สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับผมพระ พระผงปิดตากินบ่อเซียง รุ่นรวยพันล้าน นำเลิกศิษย์ทรสร้างถวายหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหิน อันนี้ วันที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกก่อนนะครับพี่ โอ้แกะยากมากครับผมต้องคอยเวลาพี่แกะต้องต้องคอยระวังนะ เวลาพี่แกะพี่อย่าไปงัด เวลาพี่แกะพี่อย่าไปงัดตรงนี้นะพี่นะพยายามหาอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นคัตเตอร์หรืออะไรก็ได้ งัดออกด้านข้างนี้นะ ด้านข้างนี้ก็ได้หรือว่าด้านล่างนี้ก็ได้ครับผม งัดขึ้นนะพี่นะ แต่พี่ไปงัดองค์ องค์พระปิตาที่อยู่ตรงนี้อาจจะได้รับความเสียหายได้แล้วผม เพราะว่า แน่นมากครับพี่ เบ้าแน่นมากครับผม โอ้โหสวยงามมากพี่ ตะกรุดทองคำนะสามดอกครับผม ดูใกล้ เห็นไหมครับผมตะกรุดทองคำสามดอกโอ้ชัดเจนมากครับผม เนื้อผงยาจินดามณี ฝังตะกรุดทองคำสามดอก อือหือ สวยงามมากครับพี่ นี่น่า ราคาแรงมากครับผม ด้านหลัง ด้านหลังก็จะตอกนำเลิกนะพี่นะ นำเลิก อันนี้เลข โอ้เลขสวยครับผม ใช้ได้เลยหนึ่งสามหนึ่ง ด้านหลังก็สวยงามมากพี่ ด้านหลังนี้ หลวงปู่มหาศิลาท่าน เมตตา ลงอักขระยันให้นะผม อือหือสวยงามครับผม พระปิดตากินบ่อเซียง รุ่นรวยพันล้านกินบ่อเซียง ก็แปลความหมายว่าเหลือกินเหลือใช้นะผมเหลือกินเหลือใช้ กินไม่หมดประมาณนั้นนะพี่กินยังไงก็ไม่หมดเหมือนกับชื่อรุ่นรวยพันล้าน เหลือกินเหลือใช้ครับผม โอ้ยสวยงามมากครับพี่ โอ้โหสวยงามมากครับพี่ ดูใกล้ เห็นไหมครับ พระปิดตากินบ่อเซียง รุ่นรวยพันล้าน พระปิดตารุ่นนี้ศิษย์ทรจัดสร้างถวายให้หลวงปู่มหาศิลา เพื่อสมทบทุน ให้หลวงปู่สร้างวัด สร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียน และก็ แจกผู้ร่วมงานในพิธีในวันที่ยี่สิบสองนะผม แล้วก็ แจกกำลังพลให้กำลังพลนะผม สวยงามมากครับพี่ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจที่อยากจะบูชานะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ได้เลยนะผม พระปิดตากินบ่อเซียง รุ่นรวยพันล้าน วัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท อันนี้ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะพี่นะออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะผม ศิษย์ทร จัดสร้างถวายให้หลวงปู่มหาศิลา สวยงามมากครับพี่ โอ้โห สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วนะ สนใจอยากจะบูชาพี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะพี่นะ ตามที่ผมแจ้งไปนะพี่พี่นะเวลาพี่เอาพระปิดตาออกจากบล็อกอะออกจากเบ้าตรงนี้อะพี่อย่าไปงัด งัดออกแบบนี้นะเพราะว่า พระปิดตาอาจจะได้รับความเสียหายได้ครับผม ตอนที่พี่เอาออกอะ พี่พยายามหาอุปกรณ์ แงะบริเวณนี้นะพี่นะแงะ งัดขึ้น หรือว่างัดด้านข้างขึ้นนะผม พี่อย่าไปงัด ตรงที่พระปิดตา อยู่ในเบ้านะผม เพราะว่าพระปิดตาอาจจะได้รับความเสียหายนะพี่นะ โอ้สวยงามมากครับพี่ ชุดนี้เป็นรายการจองที่สองนะพี่นะสำหรับรายการลังลุ้นผม จองไม่ทันแล้วผม ก็ไปสอบถามเขาทีหลังก็ โดนเขาสวนมาหน้าหงายเหมือนกันนะผมเพราะว่าราคามันวิ่งแรงมากครับผม โอเคนะพี่สำหรับที่พี่ท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้ว สนใจที่อยากจะบูชานะ พี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม ลักษณะตลับกล่องเป็นกล่องกำมะหยี่ทั้งหมดแล้วพี่นะ สำหรับรายการจองที่สอง เนื้อผงยาจินดามณี ฝังตะกรุดทองคำสามดอก นำเลิกครับผมจัดสร้างเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ ก็ต้องบอกได้เลยว่าสวยงามมากครับพี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะพี่นะ สติกเกอร์บางอันก็อาจจะติดอยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะพี่นะเพราะว่า ตรงด้านข้างเป็นสักหลาดอาจจะกาวอาจจะติดไม่ค่อยอยู่นะ แต่ซีลยังไม่แกะครับผมพี่ต้องเอาไปลุ้นเลขเองนะ อย่างองค์นี้ องค์ที่ผมแกะนี่ อย่างองค์ที่ผมแกะนี่พี่ อันนี้ก็เลขสวยงามครับผมเห็นไหมพี่หนึ่งสามหนึ่ง เลขสวยงาม สวยงามมากครับพี่เลขหามนะหนึ่งสามหนึ่งนะ อืมสวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับพี่ พระปิดตากินบ่อเสียง รุ่นรวยพันล้าน ศิษย์ทรจัดสร้างถวายหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เพื่อมอบให้หลวงปู่ จัดสร้างวัด สร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียน แล้วก็ แจกผู้ที่มาร่วมงาน ในพิธีนะผม แล้วก็แจกกำลังพลนะพี่นะสำหรับพระปิดตากินบ่อเสียง ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะผมศิษย์ทรจัดสร้างถวาย สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับดูใกล้ อือหือดูยิ่งยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งสวยพี่ สวยงามมากครับผม ชัดเจนมากครับพี่การขึ้นรูปของ เนื้อผงยาจินดาวนีขึ้นรูปได้ ชัดเจนบล็อกทำได้สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับพี่การขึ้นรูป การฟอร์มตัวขององค์พระปิตา สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ อือหือ โอ้โห พระปิดตากินบ่อเซียง รุ่นรวยพันล้าน ศิษย์ทรจัดสร้างถวาย เพื่อมอบให้หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท นำไปจัดสร้างวัด สร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียน แจกผู้ร่วมงานในพิธี แล้วก็แจกกำลังพลนะพี่นะ โอเคนะครับพี่ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจที่อยากจะบูชา พี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ได้เลยนะครับผม ยังไงผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ